นายธวัชชัยนามสมุทรรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำข้าราชการตุลาการศาลทหารตำรวจเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีแม่บ้านมหาดไทยส่วนราชการส่วนภูมิภาคผู้แทนองค์กรเอกชนและประชาชนเข้าร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สดถวายราชสักการะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงมีพระราชดำรัสที่จะนำความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ในการบังคับเมฆให้เกิดเป็นฝนจนเกิดเป็นเทคโนโลยีฝนหลวงที่ขจัดปัดเป่าความทุกข์ยากให้แก่พสกนิกรชาวไทยซึ่งประสบปัญหาภัยแล้งและเป็นองค์ประกอบในการบริหารจัดการน้ำของประเทศจวบจนถึงปัจจุบันทั้งนี้ในส่วนของจังหวัดจันทบุรีศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงกรมฝนหลวงและการบินเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะนำหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงมาปฏิบัติการช่วยเหลือเกษตรกรแก้ปัญหาภัยแล้งในช่วงเดือนมีนาคมจนถึงพฤษภาคมเป็นประจำทุกปีเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนผลไม้ได้มีน้ำบำรุงผลผลิตที่กำลังใกล้เก็บเกี่ยวและลดผลกระทบจากสภาวะภัยแล้งแก่เกษตรกรและประสบนิกรชาวจังหวัดจันทบุรี จรัญบรรยงเสนารายงาน นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเดินทางไปยังบ้านแคแบะหมู่ที่หนึ่งตำบลมานาคอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเพื่อตรวจเยี่ยมและติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งและแก้ไขปัญหาดินสไลด์ฝั่งประเทศมาเลเซียรวมทั้งโครงการรั้วความมั่นคงอิเล็กทรอนิกส์โดยมีพลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่พร้อมภาคส่วนที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้รับฟังบรรยายสรุปการสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งสามจุดในสามอำเภอมูลค่ากว่า สี่ร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทโดยแยกเป็นอำเภอตากใบระยะทาง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรสร้างแล้วเสร็จ สิบสาม กิโลเมตรอำเภอสุไหงโกลกระยะทาง ยี่สิบแปด กิโลเมตรสร้างแล้วเสร็จ สิบเจ็ด กิโลเมตรและอำเภอแว้งระยะทาง สี่สิบหก กิโลเมตรสร้างเสร็จไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรซึ่งมีความคืบหน้าไปมาก ในส่วนของน้ำกัดเซาะตลิ่งริมฝั่งไทยจากกรณีประเทศมาเลเซียสร้างถนนริมแม่น้ำโกลกด้วยการนำหินมาถมริมฝั่งทำให้แม่น้ำโกลกแคบลงประชาชนไม่สามารถสัญจรไปมาทางน้ำได้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้เดินทางไปยังสำนักงานชลประทานและการระบายน้ำประเทศมาเลเซียซึ่งทางมาเลเซียพร้อมแก้ไขปัญหาด้วยการขนย้ายหินที่อยู่ในน้ำริมตลิ่งขึ้นมาปัจจุบันได้ดำเนินการไปแล้วกว่าร้อยละแปดสิบ สำหรับโครงการรั้วความมั่นคงอิเล็กทรอนิกส์ระยะทาง หก กิโลเมตรก่อสร้างด้วยงบประมาณ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทซึ่งก่อสร้างแล้วเสร็จไปแล้วเมื่อ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดแบบคงที่และปรับทิศทางจำนวน สองร้อยห้าสิบเจ็ด ตัวโดยมีศูนย์กลางควบคุมอยู่ที่ชก.นราธิวาสจากการใช้งานที่ผ่านมาได้ผลและมีประโยชน์ต่อความมั่นคงโดยสามารถตรวจเช็คบุคคลที่เดินทางเข้าออกระหว่างสองประเทศรวมไปถึงการสกัดกั้นการลักลอบขนสินค้าหนีภาษีรวมไปถึงยาเสพติดได้ โนอาริซายะเยริ รายงาน นางสวรักษ์กันทรอายุ ห้าสิบ ปี แม่ค้าขายขนมไทยในตำบลแม่สาย อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ซึ่งนำขนมไทยประยุกต์ไปขายที่ตลาดต้นสักบริเวณศูนย์ราชการจังหวัดพะเยาโดยเป็นขนมไทยโบราณหรือขนมกล้วยที่ประยุกต์รูปแบบให้มีความแตกต่างโดยเลือกใช้ใบตองกล้วยซึ่งเป็นวัสดุธรรมชาติไม่ใช่สารปรุงแต่งอย่างอื่นเป็นส่วนผสม โดยมีหลากหลายทั้งขนมแตงไทยกล้วยขนมฟักทองเผือกมันม่วงซึ่งเป็นขนมไทยโบราณที่มีรูปแบบแตกต่างจากการพบเห็นโดยทั่วไปซึ่งถือว่าปัจจุบันหากินได้ยากมากซึ่งสร้างความสนใจกับผู้ที่เดินทางมาหาซื้อกันอย่างไม่ขาดสายเนื่องจากราคาถูกอร่อยและมีความสะอาด นางสาวลักษณ์แม่ค้ารายนี้เล่าว่าขนมไทยโบราณของเธอนั้นจะมีหลายรสชาติทำอยู่ห้าชนิดด้วยกันได้แก่ขนมแตงไทยขนมกล้วยขนมเผือกขนมฟักทองขนมมันม่วงโดยจะห่อเป็นกรวยลักษณะเหมือนกับข้าวมันปิ้งซึ่งโดยทั่วไปนั้นจะห่อกันแบบห่อหมกแต่เธอมีการประยุกต์ให้มีรูปร่างที่เห็นหน้าขนมชัดและรับประทานได้ง่ายเพื่อเป็นการอนุรักษ์ขนมไทยให้น่ารับประทานเครื่องปรุงต่างๆก็จะใช้วัสดุธรรมชาติทั้งหมดและใช้น้ำตาลที่ไม่มีการขัดสีที่ดีต่อสุขภาพโดยจะนำมาขายทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีที่บริเวณตลาดต้นสักภายในศาลากลางจังหวัดพะเยาครั้งละกว่า หนึ่งพัน ชิ้นและจะจำหน่ายเพียงชิ้นละสองบาทซึ่งสามารถสร้างรายได้กับครอบครัวและสามารถลดการใช้วัสดุที่ไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมลงได้ ปณวิทย์ดูดีรายงาน นายธนพัฒน์เล้าใจตัวแทนสมาคมกีฬาทางอากาศและการบินแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยผอ.การกีฬาแห่งประเทศไทยผู้แทนท่าอากาศยานเพชรบูรณ์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเพชรบูรณ์และนายกสมาคมกีฬาจังหวัดเพชรบูรณ์เข้าพบกับนายกิตคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งการเข้าพบในครั้งนี้เพื่อระงับยับยั้งการแข่งขันร่มบินหรือพารามอเตอร์เนื่องจากมีชมรมพารามอเตอร์ไปขออนุญาตใช้พื้นที่ในจังหวัดเพชรบูรณ์บริเวณหน้าภูทับเบิกโดยมีการทำเรื่องขออนุญาตจากกรมป่าไม้ในการใช้พื้นที่และได้แจ้งให้ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเพชรบูรณ์ทราบ โดยมีการทำหนังสือขออนุญาตในการแข่งขันร่มบินหรือพารามอเตอร์ในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ โดยทางตัวแทนของท่าอากาศยานจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ชี้แจงว่า ไม่ได้มีการขออนุญาตทำการบินให้กับทางท่าอากาศยานจึงเป็นการผิดกฎระเบียบ ทางด้านสมาคมกีฬาทางอากาศและการบินแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ชี้แจงต่อผู้ว่าราชการจังหวัดว่าการที่จะทำการบินโดยร่มบินหรือพารามอเตอร์นั้นจะต้องได้รับอนุญาตจากกรมการบินพลเรือนและต้องสังกัดกับสมาคมกีฬาทางอากาศและการบินแห่งประเทศไทยหรือชมรมหรือมูลนิธิที่อธิบดีกรมการบินพลเรือนได้อนุญาตแล้วสำหรับโทษของผู้ที่ไม่ได้ขออนุญาตทำการบินถ้าไม่มีการจดทะเบียนหรือฝ่าฝืนทำการบินมีโทษจำคุกห้าปีปรับไม่เกิน สองแสน บาทหากไม่ได้จดทะเบียนเครื่องพารามอเตอร์มีโทษจำคุกหนึ่งปีปรับ สี่หมื่น บาทและหากไม่มีใบอนุญาตนักบินมีโทษจำคุกสองปีปรับ แปดหมื่น บาท และหากทำผิดกฎจราจรมีโทษปรับอีก ห้าหมื่น บาท เมื่อผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ทราบข้อมูลแล้วได้แจ้งให้กับท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเพชรบูรณ์ไปแจ้งกับชมรมที่มาขออนุญาตให้ไปจดแจ้งให้ถูกต้องหากทำไม่ถูกต้องจะไม่อนุญาตให้ทำการบินได้ เนื่องจาก สาม ปีที่ผ่านมานี้มีการเล่นร่มบินหรือพารามอเตอร์และเกิดอุบัติเหตุทั้ง สาม ปี จึงได้กำชับไปทำให้ถูกต้องตามกฎหมายต่อไป ณัฐีบุญรอด รายงาน นายสุรศักดิ์อินทรประเสริฐ นายกอบต.ไม้รูด สั่งการให้หน่วยงานและอสม.ในพื้นที่ ลงพื้นที่ฉีดพ่นหมอกควันกำจัดยุงลายทั้ง หก หมู่บ้าน ตามโครงการป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออกและไข้มาลาเรีย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยดำเนินการพ่นหมอกและสำรวจทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย เพื่อประการป้องกันและควบคุมการเกิดไข้เลือดออกและไข้มาลาเรีย รวมทั้งโรคอื่นๆที่เกิดจากยุงลายเป็นพาหะ เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจกับประชาชนที่อาศัยอยู่ริมคลองในพื้นที่ตำบลไม้รูด ในการป้องกันและควบคุมการเกิดระบาดของโรคที่อาจจะเกิดขึ้นได้ นอกจากนี้ทางอสบได้ลงพื้นที่หยอดทรายฮาเบตใส่ตุ่มน้ำและภาชนะที่ตั้งรอน้ำไว้ ซึ่งอาจจะเกิดการเพาะพันธุ์ยุงลายได้ โดยเป็นโครงการที่ต่อเนื่องทุก สาม เดือนขององค์การบริหารส่วนตำบลไม้รูด เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนในพื้นที่ วิเชียรม่วงศรี รายงาน